งานเยอะจริงๆเลย จบจากแมคโครก็มารื้อรถไถอีกแล้ว เป็นเพราะอะไรไม่รู้ เดี๋ยวมาดูกัน เป็นไรมันเป็นไรอะ
นี่มันรั่ว
อะไรมันรั่ว อะไรมันรั่ว
ซีลมันรั่ว เอาออกจังไดวะเนี่ย
ไหน อ๋อ นี่ไง ขันตัวนี้วะ โอ้ ช่างอะไรวะ ขันลงก่อน ใครที่ซีลรั่วตรงเนี้ย มันไม่มีอะไรหรอก ก็คือหนึ่งฝาครอบ แล้วก็จะมีตัวปิดซีล แค่นั้นเอง แต่ว่าอยากให้อุดไว้ครับ เพราะว่ามัน เราอยากให้ซ่อม เพราะว่ามันจะไหลเยิ้ม หมุนได้เลยเนี่ย
ไม่ได้
เห็นไหม คูโบต้าครับ
ขันออกมา
L
แม่นแหละ ไม่ใช่แล้ว
อันนี้เราแนะนำให้ซื้อจากศูนย์ครับ ตัวละ 50 บาท
ไหนขันออกนะ
ฮะ ออกมาละ ไม่ออก เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวหาวิธีก่อน หาไอ้นั่นมาเซม ไอ้อะไรนะ ไอ้ตัวกรองอ่ะ
อันนี้เหรอ
เออ นั่นแหละ
มันบ่แตกบ่
กระจับเบาๆ วะ แต่ก็ซื้อไอ้อะไรนะ ซิ่งอะไร ข้างบน ข้างบน เอาข้างบน เออ ตรงนั้นแหละ เออ นั่นแหละ เฮ็ดนะ บีบนิดนึง เห็นไหม เออ โอ้ย แซม เครื่องทุ่นแรงก็มีเยอะแยะ ไม่อยากทำ ส่วนซีลข้างหน้าตัวเนี้ย เฮ้ย ตรงนี้รั่วอีกไหมนี่แซม อ๋อ ไม่รั่วว่ะ เฮ้ย ทำไมตัวนี้มันรั่วข้างล่างวะ โอ้ เนี่ย ซีลเพลาตั้งไปแล้วเนี่ยแซม ซีลเพลาตั้งตัวเนี้ยรั่วแล้วเนี่ย เออ
ไม่ใช่ตัวเดิม
ไม่ใช่ ไม่เกี่ยว เนี่ย ตัวนี้แห้งอ่ะ ตัวนี้เริ่มรั่วแล้วเนี่ย เห็นไหม เปียก ซีลเพลาตั้งเรายังไม่เคยครับ ยังไม่เคยรื้อ แต่ไม่อยากรื้อหรอกเพราะว่าไม่เป็น เดี๋ยวให้ช่าง ทำให้ ออกไหมล่ะ
โอ้ย
เฮ้ย มือแซมลื่นนะ นั่นเลยไม่ไป เดี๋ยวมาดูวิธีการใส่ แซมกล้ารื้อตัวนี้ไหม ซีมพอตั้ง
ไม่เคยรื้อเหรอ
ไม่เคยวะ เดี๋ยวดูคลิปแล้วก็รื้อเลยนะ
รื้อเลยวะ
วันหลังก่อน อันนี้เอา ก็งับแล้วก็หมุนรอบเลยไม่ได้ปะ เอ้ยไม่ต้องไปกิ๊กกักอ่ะ เออนั่นแหละ หมุนรอบเลย นั่นแหละหมุนรอบไปเลย ทีเดียวจบ ทำไมมันแน่นเนอะ
ไม่ได้ถอดนะ
ขึ้นสนิมบ่
<laughs> แม่นแล้ว
เอาสนิกมาฉีดเด้อ ต้องถอดน็อตตัวนั้นไหม อ๋อมันมีกิฟอยู่เอ้ยมีไอ เรามีอุปกรณ์ไหมถอดอันนั้นแหละ
ไม่มีกีบ
นี่ของเทียมมันจะขาดง่ายมากเลยนะ ฝุ่นตัวกันฝุ่น ฮึบฮึบ เอาครีมครับ ทำไมไม่เอาตัวยาวๆไม่มีเหรอ
ตัวยาวๆแบบไหน
อันเนี้ยที่มันยาวๆอ่ะ
โหมีแบบแค่แบบนี้เลย
บอก อ้าวถอดมาแล้วครับเปลี่ยนไม่ยากหรอก ฮึบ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  จำให้ได้นะ มีอะไรอยู่
มันอยู่ใส่วะ อันนั้นมันอยู่ไหน
ฮะเอาออกมา
มันอยู่ข้างล่างเหรอ
ออกมาก่อนเออน่าจะถอดน็อตออกมาเอาถอด
ไหน มันรั่วขึ้นตรงนี้เลย
ก็นั่นแหละ
ก็นั่นแหละ
ช่างมั่วหรือเปล่าไม่เคยถอดครับ ไม่เคยถอดเลยได้นี่
ใช่ไหมใช่ไหมตรงนี้ใช่ไหม มั่วแล้วแต่ตรงนี้ มันไม่ได้รั่วออกจากตรงนี้เลย ท่ออะ
เอ๊ะลองถอดดูก่อน เพราะว่าเราซื้อมาสองอันเนาะ
อันหนึงมันเป็นแบบไหน อันหนึงมัน
ก็ไปเอามาดูฮะ
ตรงในตรงนี้เหรอ
ไหนไอ้ตัวนี้นะไม่รู้แล้วอยู่ตรงไหน
เออ
อ่ะไม่ไอ้ตัวนี้แข็งๆเนี่ย
เอออันเนี้ยอยู่ข้างบนตรงนี้
อันนี้เออไอ้ตัวเนี้ยมันอยู่ตรงไหนเนี่ยมันแข็งเนี่ย
เออก็นั่นแหละ มันอยู่ข้างล่างตรงนี้บ่
ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน
ทำไมมันเล็กแท้
เออลองเปิดมาดูแล้วทำไมมีรูตัวนี้ด้วย เออลองดู เพราะมันมีสองอันอันนี้ตัวกันฝุ่น แต่ตัวเนี้ยเราไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน
มั่วแล้วมั่วแล้ว
เราก็ไม่เคยถอดซะด้วยสิ ดูดีๆนะ ช่วงยกขึ้นน่ะ
นี่มันเป็นยังไง
ไหน นั่นดีตัวดำๆนั่นนะอยู่ข้างล่างเห็นไหมน่ะเออ
อ๋อนี่บ่
นั่นแหละตัวนั่นแหละมันสึกอะ โอลิงขาดบ่
บ่ครับ
นั่นโอลิง เป็นไหม เป็นไหมอันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร
ไม่ไว้ใจช่างเลย
มันมีสปริงมีอะไรตรงนั้นด้วยนะ ดูด้านบนอ่ะ โอ้ยถอดมั่วเลยเว้ยไม่ได้ดูอะไรเลยเดี๋ยวใส่ไม่ถูกอีก
ดูแล้ว โอ้ก็เบิ่งอยู่แล้วเนาะ
อ๋ออะไรไหนมีรู มีลูกปืนไหมมีอะไรเนี่ยเห็นลูกปืนนี่ไหม
นี่
เห็นลูกปืนไหม ไม่มีใช่ไหม อะไรดูมาดูเอาด้วยเอาไม่ให้มัน อ๋อวิธีการใส่ล่ะทำไงทีเนี้ย
ยากแล้วไม่เคยใส่เนาะ
อันนี้มันมีอะไรเนี่ยอันนี้เหล็กอะไรเนี่ยเดี๋ยวมันตกหายอีก
เอ อก็อยู่ในนี่ล่ะเนี่ย อู้ไปร้านไหม
<laughs> ล้างให้ดีๆนะ ดูก่อนว่ามันใส่ยังไงเด้อนะอย่าเพิ่งแกะออกมันใส่ยังไง เอาตัวนั้นอยู่ข้างใน ไม่ใช่ ล้างก่อนเช็ดก่อน
ไม่รู้
ใส่
มันเป็นยังไง
เอาไอ้นั่นแหละกะละมังแหละลงไปข้างล่าง <laughs> นั่นแหละลงไปข้างล่างงั้นแหละถูกแล้วไปเช็ดก่อน โอเค
มีอะไรใช่ไหม
โอเค เอาผ้ามาเช็ดให้มันสะอาด เหล็กใส่ยังไงวะ
จำไม่ได้ละ
จำไม่ได้ละตายละ ผ้าเช็ดให้มันสะอาด
เนาะใส่ยังไงล่ะ
โอเค ตัวนี้เลยจะใส่ยากนิดนึงต้องบังคับมันอะ เนาะไม่ยากว่ะ
ไม่ได้ครับ
นั่นแหละ โอเค ใส่สปริง
มันอยู่ทางไหนวะ
ใส่สปริงใส่น็อตไป ถูกไหมล่ะ
นี่หรือมั้ง
ไม่ถ้าไม่ถูกเราก็ยกตัวนี้ขึ้นมาได้ ไม่ยากหรอก กลไกมันไม่เยอะครับนิดเดียว ถ้ารู้วิธีการถอด อันนี้ขนาดแซมวิ่งไม่เคยถอดด้วยเนี่ย เนี่ยเวลาใส่ให้เหล็กมันตรงล็อกพอดีด้วย เดี๋ยวใส่เกียร์ถอยไปเกียร์หน้าใส่เกียร์หน้าไปเกียร์ถอย อย่าเพิ่งงัดอย่าเพิ่งงัด
นะ ยังไม่เข้าล็อกเลย
ไม่ใส่แบบนั้นไม่ถูกดึงไอ้ตัวนี้ออกมาก่อนเนี่ยตัวเนี้ยดึงขึ้นใส่น็อตไปก่อนก็ได้
ไหน ดึงขึ้นเนี่ย
อันนี้ใส่ที่หลังก็ได้ใส่น็อตให้มันแน่นก่อน
แต่ที่หลังอะไร อันนี้มันก็ตกเลยเนาะ
ถูกล็อกยัง
อือฮึ
สปริงตัวดันว่าเมื่อกี้เนาะ
อืม
อ้าว
แม่นเลยวะ
กบเสร็จแล้วเหลือลืมใส่โอลิงครับ โอลิงมันอยู่ เนี่ยโอลิงต้องอยู่ข้างในเนี่ย เออนั่นแหละตรงนั้นแหละ ปึ๊บ ช่างขี้กระลุยหรือเปล่าวะ อันนี้ถูกทาง โอเคลงล็อกแล้ว เออนั่นแหละนั่นแหละเอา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 ละเออเกียร์ว่างถูกต้อง เราแนะนำให้ซื้อจากศูนย์นะครับเพราะว่าเราซื้อจากข้างนอกมาแป๊บเดียวเองด้วย แล้วก็ขาดง่ายนี่เนี่ยขาดแล้วเนี่ย กันฝุ่น ถ้าซื้อมาจาก ไม่ใช่ศูนย์เนี่ย มันจะแข็งแล้วก็ขาดง่าย เนี่ยของศูนย์จะอ่อน ไม่มีอะไรซับซ้อน พอ ใส่สปริงก่อนเนี่ยใส่น็อตนี่ก่อน ถอนหายใจไว้ช่าง อันนี้น่าจะเป็นตัวดันเนาะ น็อตตัวนี้เป็นมีสปริงน่าจะเป็นตัวดันอะไรสักอย่าง
ดันอะไรแหละ
เราก็ไม่รู้แม่นปะ ดันตัวนี้นะให้มันคลิกคักคลิกคักอย่างนี้นะ
ไม่ให้มันรวมแล้ว
ถอดทำเองได้ครับ ลงทุน100 บาทอันนี้50 บาทแล้วก็ซีลข้างในอีก50 บาท
101
100 บาท
ฟรี
ไม่ต้องไปช่างครับ
ค่าน้ำมันอีก500นะ
<laughs> การน้ำมัน สั่งซื้อกับคูโบต้าเลยนี่ เอาแหวนใส่แหวนก่อน แหวนใส่ก่อน แหวนใส่ปุ๊บใส่เพน นี่แหละแล้วค่อยดึง ลูกยางตัวนี้ออก ให้มันลงล็อกนะ เอาผ้าเช็ดหน่อย บีบอีก ผ้าเช็ดผ้า ทำความสะอาดนิดนึง เกียร์1เกียร์2เกียร์3เกียร์4เกียร์5โอเค เกียร์6เกียร์7เกียร์8
เรียบร้อย
สเน็กไหม นี่ตัวสเน็กนี่ก็ ติดรถไว้ก็ดีนะใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างพอเปลืองเปลืองเปลือง <laughs> ไม่เคยถอดมันก็ยากนิดนึง เอาเข้าไปคืนกัน แล้วก็ฉีดใหม่ ทีนี้ลื่นเลยแหละ ต้องใช้บล็อกครับ <laughs> ห่อนได้ห่อน <laughs> เมื่อถอดน็อตออกแล้วครับต่อไปก็จะใช้ซีลอันนี้เช็ดให้สะอาดหน่อย ลูกฝุ่นไอ้ กันฝุ่น
ไม่ใช่หรอ
ลูกยางกันฝุ่นนั่นเลย ใส่ไปค่อยๆค่อยๆค่อยๆใส่ไปค่อยๆ จับตรงนี้ด้วยเดี๋ยวมันหลุด ดันไป สุดเลย ครับ ของแท้มันจะนิ่มเลยนะใส่ง่าย ของเทียมมันจะแข็งครับ ทีนี้มันก็ไม่รั่วแล้ว สะอาด
เรียบร้อย
สบาย โอเคประกอบคืนเรียบร้อยครับ ใครที่จะทำก็ ศึกษาก่อนเราก็มั่วเหมือนกันครับแต่ใช้ได้แล้วแหละ